สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม สวัสดีพี่ตี๋ครับ สวัสดีพี่สุริยันครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
มื้อนี้จะพากันเฮ็ดหยังครับนี่ หว่านแห
หาปลา
หาปลาไปลาบ
หาปลาไปลาบ
หาปลาไปลาบ โอ้ พู้นครับ ปลามีแต่ตัวใหญ่ครับ ปลาบ่อพี่ตี๋ครับ เลี้ยงไว้
เลี้ยงธรรมชาติ ธรรมชาติ
เลี้ยงแบบธรรมชาติ
หว่านหานไปเมื่อกี้
พุ่นน่ะ แหกัดแหตาห่างๆ เลยครับ ตัวน้อยบ่เอา เอาแต่ตัวใหญ่เด้อนี่
มันไม่บ่ดีของย่านบ้าน
แห 6 เส้น
โอเค
พุ่นน่ะ โอ้ พุ่นน่ะ หว่านใส่ละพุ่น ถือแหมาว่า มาทางพี่ มาทางพี่แล้วว่า บรรยากาศดีครับ
ของไม่บ่ไหวเลย
ของไม้กับพระเยซูยันสิลงหมดดอก
เอาไม่ใหม่ของนี้วะ
นี่ดอกไม้ เตรียมกระต่าไว้แล้ว เดี๋ยวสิซอยห่างๆ ปลาสู่กินแซ่บๆ
จุมดแดง ไข่มดแดงนำเฮา จุหั่งมดแดงนำ มดแดงมันกัดจักหน่อยแซ่บเด้เนาะ
ฝานบางๆ
แม่นครับ ฝาน
ลวก
บ่ต้องฟักยาก
บ่ฟัก
ครับ คันฟักมันนั่น
อย่างเดียวเลย
ครับ
บ่ฟักเลย
เอาตัวละกิโลเด้อ นี่ครับ บริเวณสาครับ เป็นสาครับ บ่อปลา มาหาพยาบาลแล้วบ่ได้มาใส่เบ็ดปลาไหล ฟังสาเทื่อติพี่ติ
บ่ จะบ่ไม่กินไว้เนาะ จะบ่ไม่กินได้
โอ้ย เปียก
ครับ มื้อนั้นผมก็อยู่ มื้อนั้น
จะบ่ไม่กินนะ
โอ้ย
นี่มันกินไหม
ว่าไร ว่าเขา มื้อนั้นใส่ถือตั้งแต่ปลา
อันหูมันอยู่เราฟังนี่บ่มีติ
มันจังได๋มื้อนั้นเพิ่นใส่ไปถือปลาคอ ได้ปลาคอ บ่ได้ปลาไหล ได้ปลาคอต่อแขนนี่ ปลาคอมากิน ใส่เบ็ดปลาไหลจะได้ปลาคอ
เอา โซ่ฝีมือครับ บ่ไปหว่านทางอื่นครับ หว่านแต่สาเจ้าของนี่ล่ะ วิถีเศรษฐกิจพอเพียงครับผม อันนี้พี่สุริยันก็ยืนให้กำลังใจครับ บ่ต้องหว่านหัวอาหารยากครับผม เพราะว่าปลามันหลายอยู่แล้ว
เอาเลย เอานี่นะ เอานี่นะ เอาแม่ นำเลยบัดเนี่ย จวด
แบบกลมๆ เลยนะ
โอ้โห
สีขอดจอมครับ
เก็บเป็นจอมสีก
เหยียบจอม จอมสีกแล้วครับ
เอารออีกหน่อยครับอันนี้
ขนาดเฮ็ดแค่เครื่องแห้งมันเนาะพี่ตีนี่ บ่ได้หว่านแห้งซ้ำมันบ่
ขันหว่านแห้งหมดแล้ว
สลัดค่อยๆ หนึ่งไหม
ค่อยๆ เด้อนี่ บ่อยากมันออกจากฝั่งหลาย ย่านมันอันของไหม้
มันสิลงเอายาก
ย่านลง
มันสิลงเอายาก
ลงเอายาก น้ำลึก น้ำลึกเด้อลึกๆพุ่น2-3 เมตรพุ่นเด้นี่
โอ้
นี่อ้วน
ปล่อยให้เด็กน้อยมาเล่นใกล้บ่ถ้าใครแน่เขาบ่มีลูกมีหลานเป็นเด็กน้อยเขาบ่กล้าครับบ่ให้มาใกล้เนาะ
แต่ว่าทั้งผลตื่นอยู่ทั้งผลเพราะว่าเวลาคันแดดมันร้อนๆนี่ปลาที่ลงน้ำลึกเด้
ครับ
คันปลาย่ำร้อนนี่
ครับ
แต่ว่าคันย่ำมื้อแลงปลาจะขึ้นไปเทิงตัวไปหากิน
อืม
คันการเลี้ยงปลานี่เขาอยากให้มันเป็นระดับเดียวกัน
อ๋อครับ
ที่ผมไปศึกษามานะ
ครับ
ต้องเฮ็ดทั้งหนึ่งตื้นไว้ทั้งหนึ่งลึกไว้คันตึกสาเหตุยังว่าเต้ว่าเฮ็ดไว้เวลาแดดมันเผานี่ปลาน้ำตื้นมันร้อน
อืม
มันก็สิลงมาอยู่น้ำลึก
ครับสันอากาศเย็นๆก็ขึ้นไปเทิงๆ
ขึ้นไปครับแต่คันเราเฮ็ดสาลึกนี่ปลามันบ่ใหญ่
อื
ปลาสิตัวน้อย
มครับ เขาก็มีทฤษฎีคือกัน
ครับ ต้องหามาอาจารย์สุริยันมาเด่นน้ำครับมันนี่สิหาปลาสู่อาจารย์สุริยันกิน อยากลาบปลาซั่นมันนี่
อ๋อพุ่นน่ะบ่อน ตัวละ2 โลพุ่นบ่อนนี่พุ่น เอา
มาแล้วครับตัวหนึงแล้ว ตกไปยังไง
เป็นหยังขาวๆ โอ้ตะเพียนใหญ่
โอ้ ตะเพียนใหญ่ครับ โอ้ยปลาตะเพียนไหม
เขาไม่เอา
ไปยิงภูเขาข้างบน
เพียนปลานิ่นท่านได้มาปลานิ่นท่านได้มา ปลาตะเพียนไหมเอา ไม่ละหักซ้ำบัก ตัวนี้ประมาณ โลไปด้วยนี่
ถึงปะถึงปะ
ประมาณ6-7 ขีด
ผมจะฉีดแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาดูว่าตัวใหญ่อยู่
โอ้ยยกขึ้นมาโชว์เลยพี่สุริยัน พวกนะครับโอ้ย ถอด บังก้างออกดีๆครับ ปลาตะเพียนก้างหลาย ปลากล้วยครับผม ยังมาแรงนี่ไม่หอดนั่งตานี่นะครับอยู่นี่ <laughs>
เพราะมันต่ำติดติดตัดแห้งแล้ว
รอบนี้เอาปลาตะเพียนครับรอบหน้าจังเอาปลานิ่น พุ่นมันบ่อนบึ้มๆอยู่พุ่นดึกไปไกลๆก็นี่
โอ้ยว่าท่านเดี๋ยวมาจาก ทางบนน้ำมันตื่นอยู่น้ำตื้นเลยปะ มันอากาศมันเย็นมันขึ้นหากินขึ้น บ่กดบ้านบ่ออกจังซี่
สุดยอดครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ เศรษฐกิจพอเพียง โอ้เห็นปีกล้วยนี่ขอได้เด้อพี่ติ สิไปส่งอันเห็นปีกล้วยนี่ขอแน่เด้อเขาสิไปส่งงวดรถไหมครับ เขาให้ส่งเป็นปีไหมครับ ครับ ได้เห็นปีแล้ว เห็นปีแล้วครับ นี่ ปีครับ ไปเว้ากับทางศูนย์รถเขา เขาเลยบอกว่าให้ส่งเป็นปีก็ได้พ่อ ว่าซั่น บ่แล้ว ก็มันบอกว่าจั่งซั่นเนาะ นี่ต้นกล้วยหลายๆ ก็สิได้มาอาศัยพ่อตี๋นี่แหละครับ โอ้ย บ่แล้ว เขาบอกให้ส่งเป็นปี เป็นปีเนาะ ถ้าพ่อบ่มีรายได้ประจำ บ่ได้เฮ็ดงานรายได้ประจำ พ่อก็ส่งเป็นปีก็ได้ ว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้า คือดีแท้ซั่นเด้ แต่ว่าเจ้าของบัดบ่ได้ปลูกกล้วยบัด ก็เลยบ่ทันได้ตกลงกับเขาบัดนี้ มาเห็นแล้วบัด มาเห็นป่ากล้วยของพี่ตี๋แล้ว ก็จะได้ไปเฮ็ดสัญญากับเขาซะบัดนี้ ส่งงวดรถ ส่งเป็นปีแม่เนาะ บรรยากาศร่มรื่นครับผม ร่มรื่น ร่มรื่น แต่ว่าหน้าฝนนี่มันเทิงร่มรื่น สันเฮาย่างบ่ดีเฮาก็สิลื่นล้มเด้ครับ สันเฮาย่างบ่ดีเฮาก็สิลื่นล้ม เฮาต้องระวังดีๆ ครับผม อุ้ย นี่ต้นมะขามเทศครับ ต้นมะขามเทศ ป่ากล้วยครับ มา มื้อนี้มาจอบเบิ่งผู้บ่าวผู้สาวมาจู๋จี๋กันครับ มาจอบเบิ่งผู้บ่าวผู้สาวมาจู๋จี๋กัน ลอยลูกลอยเต้ามานัดพบกันอยู่รอฝั่งน้ำปะคือนี่ อ้าโธ่ บักพริกแม่ พู้นน่ะ เฮ้ย เพิ่นเอิ้นว่าบักพริกอีหยังแม่นี่แม่
พริกน้อยขาว
บักพริกน้อยขาว โอ้ย มาดกคักดกแน่สิ ผู้เฒ่าปลูกหยังกะดกเนาะ ผู้เฒ่าเนาะ พุ้น ผู้บ่าวเพิ่นเห็นกล้องมาย่างหนีไปอยู่ไกลๆ พุ้น ผู้บ่าวเพิ่นหันจู๋จี๋จู๋ อุ้ย นี่หน่วยแดงๆ แหม เพีย สุกแล้วแดงจึ่งครึ่งบัดนี้ แดงเต็มต้นเลย อันนี้ก็ใส่แต่ปุ๋ยยูเรียคือกันติแม่นี่ โอ้ เพราะว่าเฮานี่เนาะ มันปุ๋ยดินมันดีแล้วนะครับเนาะ ดินมันดีแล้ว เก็บอีหยังล่ะแม่นั่น เก็บบักแข้ง
เดี๋ยวไปวัดมื้ออื่น
โอ้
วันพระ
โอ้ มื้ออื่นวันพระ มื้ออื่นวันพระ 8 ค่ำติมื้ออื่น 8 ค่ำก็ 15 ค่ำ
ต้นแปด
8 ค่ำเนาะ 15 ค่ำบางหัน วันศีลใหญ่บางหันเนาะ นี่แหละครับผม ยายจ่อยในตำนานครับ อยู่ในคลิปนี้อ้วนนี่หลายคลิปแล้วครับ มาเห็นเรายามใดเราบ่เคยอยู่ซื่อๆจักเทื่อยายจ่อย คนหยังมาขยันกระดอกกระเดียแท้
มันเลยขยัน
ผู้เฒ่าผู้ลางคนสนั่นก็สิอยู่เฮียนอยู่ซ่านนอน อยู่เฮียนให้ลูกให้หลานถ่ากินนำลูกนำหลาน แต่ว่าคุณแม่เราบ่เฮ็ดจั่งซั้นเด้ แม่นบ่แม่ ซอยเหลือตัวเองทุกอย่างที่ซอยเหลือตัวเองได้ครับ
หากินช่วยเขาไปจั่งซั้นล่ะ จั่งบ่ได้ซื้อ
ต้นบักแข้งขม ขมดีบ่แม่นี่
แม่นขมเด้นี่
ขมบ่
บักแข้งธรรมดาเด้
โอ้ติ
จ้า
ที่เพิ่นไปใส่แกงกะทิแกงหยังนี่เนาะแม่เนาะ โอ้ ต้น เก็บกินหมดปีบ่หมดครับ พุ่นกำลังออกดอกออกหยังครับ เก็บกินหมดปีก็บ่หมดครับ เมื่อวานไปโคก ตำบลสำราญ วานเข้าไปโคกเพิ่นต้นหมากเล็บแมวเต็มอยู่
โอ้ หมากเล็บแมวเพิ่นยังอยู่เนาะ
ครับ ยังอยู่จังได๋ มีฮอดกระต่ายไป กระต่ายแล่นตัดหน้าแหม กระต่ายป่า มีฮอดกระต่ายป่าวะนี่แหม
กระต่ายเลี้ยง
กระต่ายป่าแหม ตัวบักใหญ่แล่นตัดหน้าผมเมื่อวานอยู่ตำบลสำราญ อยู่บ้านสำราญ ไปเฮ็ดนี่ล่ะ ไปถ่ายคลิปวิดีโอนี่ล่ะ อันนี้ก็คือน้ำปะคือครับ แม่น้ำปะคือ ไหลช่วงนี้หน้าฝนครับ ไหลจวดจวด นี่แหละครับผม สันเฮาเฮ็ดบ่เซา แปลงบ่เซา มันก็สิแปนจั่งซี้แหละครับ สันผู้ใดปล่อยทิ้งไว้ก็สิฮกครับผม เที่ยวบ่ได้ บรรยากาศดีครับผม สวนหย่อม เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ให้เบิ่งบักพริกอีกรอบนึงครับ อันนี้บ่ได้ใส่หยังครับผมนี่ ปล่อยธรรมชาติกระดกขนาดเลยครับ พริกครับผม ป่าพริกครับ ครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ